สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของดาวเกตุย้าย ซึ่งดาวเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกรกฎเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ไปอยู่ที่กรกฎจนถึงวันที่ ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสิบแปด และในคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีธาตุไฟทั้งหมดก็จะประกอบด้วยเมษ สิงห์ ธนู แล้วเดี๋ยวเราทำทำสแตมป์เอาไว้ให้ตรงที่ไปกดตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมข้างล่างใต้คลิปนะคะ ก็เข้าไปดูว่า ราศีของคุณอยู่ช่วงเวลาไหนก็เข้าไปฟังกันดูเราก็ดูที่ราศีเมษก่อน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ดาวเกตุจะย้ายจาก ราศีสิงห์ไปที่ราศีกรกฎ ไปอยู่ในเรือนของพันธุ ทีนี้อยู่ในพันธุเนี่ยดาวเกตเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าดาวเกตเป็นเรื่องของอสิ่งที่ไม่คาดคิดนะก็ได้ เรื่องของสิ่งลี้ลับก็ได้ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย น้อยคิดว่างี้ บางคนน่ะอาจจะได้มีการไปบูชาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง หรือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเข้าบ้านก็ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินใช่ไหมคะ เพราะว่าพันธุเนี่ย หรือในที่ทำงานก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะอาจจะมีเกณฑ์ไปขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของบ้านรถที่ดินไหม หรือคนในครอบครัวไหม อ่ะก็ต้องไปดูนะว่าขอเรื่องอะไร หรือบางคนน่ะอาจจะได้ไปกลับไปเอ่อบ้าน บ้านเกิดของตัวเองก็ได้ บางคนน่ะเป็นคนแต่ก็ได้นะ ต่างจังหวัดแล้วมาทำงานกรุงเทพอ่ะอาจจะได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณเองคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้พบ เอ่อญาติ พี่น้องที่คุณไม่ได้เจอกันมานานแล้ว รวมถึงคนอ่านเนี่ยบางทีเรามาทำงานอยู่กรุงเทพนานๆเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปหาคุณแม่ใช่ไหมคะเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี่ยคุณอาจจะได้กลับไปหาคุณแม่คุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยเอ่อ ในเขาเรียก บางบางบ้านนะต้องบอกบางบ้านบางคนอาจจะสัมผัสเรื่องของสิ่งลี้ลับลึกลับได้นะคะแต่เนื่องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะและก็ต้องระมัดระวังสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดในกับคนครอบครัวคุณเอง บ้าน รถที่ดินที่ทำงานก็ได้แต่ถ้าเกิดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ เพราะว่ามาอยู่ในเรือนจันทร์เรือนจันทร์คือเป็นดาวธาตุน้ำ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำอย่างรถน่ะถ้ามีรถหม้อน้ำรถเรามันจะแห้งไปไหมเออดูกันดีๆหรือ ถ้า เป็นเรื่องน้ำบ้านเราฝนตกเยอะน้ำท่วมหรือเปล่าลักษณะอย่างนี้นะคะแต่ให้ไปดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนเนาะว่าเป็นเรื่องอะไร อ่ะ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ อ่ะ ทีนี้ดูที่ของชาวราศีสิงห์กันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ดาวเกตุจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่จนถึงที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสิบแปด ไปอยู่ในเรือนของวินาศ ทีเนี้ย วินาศเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนนะ มุมบวกนะนะคิดว่าอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวเกตุเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังคุณเนี่ย หรือสิ่งลี้ลับก็ได้นะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ อ่า หรือบางคน จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่า สัมผัสเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกัน แต่ก็บอกก่อนว่าอาจจะไม่ได้ทุกคนนะแต่เราสิ่งสิ่งที่จะสัมผัสเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ อันนี้คือก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลอะไรอ่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เนี่ยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรสิ่งที่คุณกำลังวิตกกันอยู่ก็ได้ อาจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ติดแม่น้ำไหม หรือ ถ้าเรามองในมุมลบอีกอย่างหนึ่ง มุมลบเนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะ มุมลบเนี่ยเราก็มองอย่างนี้ บางคนน่ะอาจจะมีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครเดินตามอยู่ข้างหลังคุณเอง ถ้าคุณเจอในกรณีแบบนี้นะ ความรู้สึกของแต่ละคนจะแตกต่างกัน นะคิดว่าไงไหม ไปทำบุญ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งที่คุณ คุณคิดนะว่ามีคนเดินตามหลังคุณเนี่ย นั่นน่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ ให้ต่างๆตรงนั้นน่ะ อาจจะหายไปเองก็ได้ เพราะว่าดาวเกตเนี่ย เขาจะอยู่ที่ราศีหนึ่งเนี่ย เป็นระยะประมาณ เอ่อ ประมาณเกือบสองเดือนนะ เกือบสอง หกสิบวันเนี่ย ก็ต้องไปดูนะคะของแต่ละคนเนาะ อ่ะ รวมถึงบางคนใครที่ ไปบนอะไรไว้ อย่าลืมไปแก้บนนะ ฝากไปนิดนึงนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยว สิงห์ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีธนูนะคะ อ่ะ เรามาที่ราศีธนูกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม อ่า ดาวเกตุจะย้ายจากราศีสิงห์มาอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่จนถึงที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบแปด มาอยู่ในเรือนของมรณะ มรณะนี่ก็ต้องบอกก่อนว่า มันก็เหมือนเรื่องการเดินทางเนาะ เนี่ย บางคนอาจจะมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือ เขาเรียกว่า มีการไปพบปะ คนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เหมือนกัน รวมถึง บางคนเนี่ยอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของอะไรต่างๆที่คุณ อ่าเขาเรียกว่าที่คุณวิตกกัน หรือบางคนเนี่ย เรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เรื่องสุขภาพ ก็เป็นเรื่องของอะไรบ้าง เอ่อ เรื่องของระบบ น้ำย่อยอาหาร หน้าอก กรดไหลย้อน ระบบขัดขับถ่าย ระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ หรือใคร มีโรคประจำตัวไหม เออ โรคประจำตัวเก่าๆเนี่ยก็ เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าดาวเกตคือเป็นดาวก็ได้สิ่งที่ไม่คาดคิดเนาะ หรือในบางคนอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่ติดน้ำก็ได้ ในเรื่องอะไรอะที่ทุกคนจะไปขอกัน แล้วก็มีในเรื่องของ อ่า สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ย ต้องบอกก่อนนะ เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำ ทีนี้เกี่ยวกับน้ำเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เป็นเรื่องอะไร อาจจะประมาณว่า อืม น้ำท่วมไหม เออ เขาต้องดูของแต่ละคนนะ แม้กระทั่งการเดินทางไกลทางน้ำเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าเขามีชูชีพให้เราใส่ เราควรจะใส่เนาะ เพราะว่าบางทีเราเห็นไปเที่ยวทางน้ำอะไรกันเนี่ย ไม่ค่อยใส่อะ ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ ก็ดูตามนี้เนาะ นี่ก็ของชาวราศีธนูนะคะ ก็มีแค่นี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนอย่างพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ